إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์มาเถิดมาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้ศรัทธาและสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมุสลิมทุกคนนั่นก็คือหนีไม่พ้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งมาลักทั้งสองท่านมาเพื่อที่จะไต่สวนและก็สอบสวนและไม่มีมนุษย์หน้าไหนบนพื้นแผ่นดินจะหนีรอดจากการไต่สวนนี้ได้เมื่อเวลาเรารู้แล้วว่ามนุษย์จะต้องถูกไต่สวน3ประการที่เขานั้นจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะตอบกับมาลักทั้งสองนั่นก็คือนากีรวะมุงกัรเขาจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยามิฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะไม่เหมือนคำตอบที่ปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคนที่จะตอบมีคำกล่าวที่เหนียวแน่นคำตอบที่มั่นคงเขาจะต้องศึกษาตั้งแต่การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้มีคำกล่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดในซูเราะตุอิบรอฮีมโองการที่27อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า ยุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิสซาบิตฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์วะยุดิลลุลลอฮุซซอลิมีนวะยัฟอะลุลลอฮุมายะชาอัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าอัลลอฮ์ทรงทำให้ผู้ศรัทธานั้นมีความหนักแน่นด้วยกับคำกล่าวที่มั่นคงในการมีชีวิตอยู่ทั้งโลกนี้และโลกหน้าและอัลลอฮ์ทรงให้บรรดาผู้ที่อาธรรมนั้นหลงทางและอัลลอฮ์ทรงกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์จากโองการนี้มีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานถึง คำอธิบาย โองการนี้และเป็นการอธิบายที่ดีที่สุดนั่นก็คือสายรายงานจากท่านซะบินอุบัยดะห์รายงานจากท่านบารอบินอาซิบ อ้างถึงคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในโองการที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวในข้างต้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าโองการนี้ถือเป็นโองการที่พูดถึงบุคคลที่จะถูกฝังในหลุมฝังศพอิซากีละละฮูมัรร็อบบุกะ และมีมาลักทั้งสองนั่นก็คือมุงกัรนากีร มาถามแก่ชายคนนี้ว่าใครคือผู้อภิบาลของท่านวะมาดีนุกะและอะไรคือศาสนาที่ท่านนั้นนับถือ วะมันนบียุกะ และใครคือนบีที่ท่านนั้นเจริญรอยตามแบบอย่างบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและมุสลิมและบันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีเป็นสำนวนของท่านหะดีษบทนี้อยู่ในลำดับฮัสซันซอฮีห์และมีอีกสำนวนหนึ่งที่รายงานจากท่านอิบนีอบีชัยบะห์ในหนังสือของท่านและอ้างถึงอันบารอบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัตตัสบีตฟินฮายาติดดุนยา คำกล่าวที่มั่นคงที่ผู้ศรัทธานั้นจะตอบแก่มุงกัรนากีร นั่นก็คือการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาที่เขานั้นจะต้องศึกษาเขาจะต้องให้ความสำคัญคำตอบที่มั่นคงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ ได้พูดถึง มีมาลักทั้งสองได้มาหาชายคนหนึ่งในหลุมฝังศพกล่าวแก่คนที่เสียชีวิตว่ามัรร็อบบุกะ ใครคือผู้อภิบาลของท่านชายคนนี้จะตอบว่าร็อบบีอัลลอฮ์ผู้อภิบาลของฉันนั่นก็คืออัลลอฮ์มาลาอิกะห์ทั้งสองก็ถามอีกว่าว่ามาดีนุกะและศาสนาของท่านที่ท่านนับถือนั้นคือศาสนาใด ชายคนนี้ก็ตอบว่าศาสนาของฉันก็คืออันอิสลามและมาลักทั้งสองนั้นก็ถามต่อว่ามันนบียุกะใครคือนบีที่เป็นแบบอย่างของท่านเขาก็ตอบว่ามุฮัมมัดฟะซาลิกะอัตตัสบีตฟินฮายาติดดุนยาและนี่คือการมั่นคงในการตอบแก่มาลักทั้งสอง ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยา แสดงให้เห็นว่าผู้ศรัทธานั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองถ้าหากว่าเขาได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคือสิ่งที่เขานั้นจะต้องถูกถามนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีอีกสำนวนหนึ่งจากรายงานของท่านอัตตอยาลิซีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคำตอบเหล่านี้คือคำตอบของผู้ศรัทธาไออันมุมินแสดงให้เห็นว่าผู้ศรัทธานั้นเขาจะมีความมั่นคงในการตอบต่อมาลักทั้งสองฮุวารอซูลุลลอฮ์เขาคือรอซูลศาสนาทูตของอัลลอฮ์ฟะยะกูลานมายุดรีกะ และอะไรที่ทำให้ท่านนั้นรู้สิ่งเหล่านี้ ชายคนนี้ตอบว่าจาอานีบินบัยยินาตมิรร็อบบินาฟะอามันตุบิฮิวะซัดดักตุฮุหลักฐานต่างๆข้อชี้ขาดต่างๆที่ชัดแจ้งได้มาอย่างฉัน และฉันก็ศรัทธาต่อสิ่งเหล่านั้นศรัทธาต่อพระองค์และก็เชื่อมั่นต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยกับหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและด้วยกับโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสตร์วิชาการที่เรานั้นแสวงหาในโลกดุนยามากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตในโลกดุนยาประการประกอบอาชีพการประมงต่างๆเหล่านี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ถามแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามสิ่งที่มันเป็นแก่นแท้ของหลักการศาสนาอิสลาม ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ให้ความสำคัญกับสามประการเหล่านี้คำตอบของเขาย่อมที่จะมั่นคงบรรดาซอฮาบะห์เมื่อใดที่พวกเขาเห็นความตายพวกเขาจะร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจไม่ใช่การจากไปจากคนที่เป็นที่รักแต่พวกเขาเสียใจว่าวันเวลาเหล่านี้ได้มาเขาจะมีท่าทีในการเตรียมพร้อมไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร หลายคนคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นมันไกลตัว มันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวดังนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ศรัทธาหรือมุสลิมมักที่จะเฉยเมยและก็ ละเลย ต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเนื่องจากว่าการไม่ตระหนักสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลพลอยในการประพฤติปฏิบัติในคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และไม่ได้ตระหนักในเรื่องของคำห้ามต่างๆที่มาจากหลักการศาสนาอันเนื่องมาจากเขาเผลอเลอคิดว่าตัวเองนั้นยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงเวลายังมีชีวิตอยู่นาน วันกิยามัตคงจะไม่ใช่ในยุคของเราแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนัลกับรอ อัวลุมานาซิลิลอาคิเราะห์แท้จริงหลุมศพนั้นถือเป็นที่อาศัยแรกของวันสิ้นโลกหะดีษบทนี้บ่งบอกว่าวันสิ้นโลกนั้นมันใกล้เต็มทีสำหรับทุกคนบางคนคิดว่าวันสิ้นโลกนั้นมันอาจจะอีกนานคงจะไม่เป็นไรแต่หารู้ไหมว่าทุกคนนั้นเมื่อเวลาเสียชีวิตนั่นคือวันสิ้นโลกของเขาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านนบีได้กล่าวว่าฟาอินนะจามินฮูใครก็ตามที่รอดพ้นกับช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นก็คือในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพฟามาบะดะฮูไอซัดถ้าหากว่าเขารอดพ้นจากช่วงเวลาเหล่านั้นในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพถูกถามถูกไต่สวนสามประการเหล่านี้ถ้าหากว่าเขารอดพ้นมีความหนักแน่นในการตอบหลังจากนี้มันก็จะง่ายได้วะอิลลัมยันจูมินฮูฟามาบะดะฮูอาชัดดุมินฮู และใครก็ตามที่ไม่รอด ตั้งแต่การไต่สวนแรก หลังจากนี้มันเป็นการทุกข์ทรมานที่แสนสาหัสดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามารอไอตุมันซารอนกัตอิลลาวัลกับรูอัฟซะมินฮุท่านนบีได้กล่าวว่าฉันไม่เคยเห็น ไม่เคยพิจารณาอะไร ที่มันอัปยศที่มันหนักหน่วง มากไปกว่าการพิจารณาคนที่เสียชีวิตที่อยู่ในหลุมฝังศพดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานนี่คือซอฮาบะห์นี่คือคนในยุคก่อนพวกเขาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษที่รายงานจากท่านอันบารอบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อันมุสลิมอิซาซุอิลาฟิลกับรียัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุสลิมเนี่ยเมื่อเวลาเขาถูกไต่สวนถูกถามจากมาลักทั้งสอง ในหลุมฝังศพเขาจะกล่าวปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ เขาจะกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแด่การเคารพภักดีเว้นแต่อัลลอฮ์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตของพระองค์ด้วยกับองค์การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่ายูซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซซาบิตฟินฮายาติดดุนยาวะฟินอาคิเราะห์เพราะเนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุอิบรอฮีม อัลลอฮฺได้กล่าวว่าอัลลอฮ์จะทรงทำให้บรรดาผู้ที่มีอีมานผู้ศรัทธาเขาได้ตอบกับมาลักทั้งสองนั้นด้วยกับคำกล่าวที่มั่นคงในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกดุนยาและในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในโลกหน้านั่นก็คือในหลุมฝังศพ แสดงให้เห็นว่าบรรดานักอธิบายมองว่าอันอาคิเราะห์ โลกหน้าหรือวันปรโลกวันสิ้นโลกมันใกล้เต็มทีสำหรับทุกคนดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใครที่ยังเผลอเรอ คิดว่าวันสิ้นโลกนั้นคงจะนาน แต่มาดูในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวได้บอกว่าวันสิ้นโลกนั้นสำหรับทุกคนมันใกล้เต็มทีอัลกอบรุอัวลุมานาซิลินอาคิเราะห์สุสานหลุมศพถือเป็นสถานที่แรกในการพำนักในช่วงเวลาสุดท้ายในวันเวลาสุดท้ายนั่นก็คือวันสิ้นโลกนั่นเองดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานด้วยกับสิ่งเหล่านี้ด้วยกับประการเหล่านี้มันคือฟิตนะตุลกับรีคำว่าฟิตนะห์นั่นก็คือการไต่สวนความโกลาหลใครที่รอดพ้นสิ่งเหล่านี้ใครที่รอดพ้นการไต่สวนเหล่านี้เขาก็จะสะดวกสบาย และใครก็ตามที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้ศึกษาในเรื่องของเตาฮีดไม่ได้ศึกษาในเรื่องของอิสลามบทบัญญัติที่อยู่ในอิสลามและใครที่ไม่รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเขาจะตอบได้อย่างไรดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประการเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเพราะไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเราได้ ไม่มีใครที่สามารถที่จะตอบแทนเราได้นอกจากตนเองอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัซซอลิมีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาวะกาลอัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา วะกาลอัลลอฮุตะอาลา วะกาลอัลลอฮุตะอาลาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตะนาร็อบบะนาวะลาตะฮมิลอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมันตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินาร็อบบะนาวะลาตุฮัมมิลนามาลาตากะตะลานาบิฮ์วะฟุอันนาวะฆฟิรลานาวะรฮัมนาอันตะเมาลานาฟังซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนอัลลอฮุมะอาตินุฟูซะนาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัลลอฮุมะอันฟะนาบิมาอัลลัมตะนาวะอัลลิมนามายันฟะอูนาวะรซุกนาอิลมาวะอาคิรุดะวานาอานิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน